พบกับ PC AUTO TECH Thailand นะครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คือ Digital Ultra Sonic Cleaner นะครับผมหรือบางท่านเรียกว่าหม้อต้ม Ultra Sonic นะครับ แต่ตัวนี้ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มีหม้อต้มที่มีขนาดใหญ่นะครับ สามารถใส่หัวฉีดได้ทุกรุ่นเลยนะครับ มีสามารถปรับอุณหภูมิได้ ปรับความแรงของการสั่นสะเทือนได้ การสั่นนะครับ สามารถปรับได้อุณหภูมิได้นะครับ ปรับได้หมดเลย และยังมีหม้อขนาดเล็กให้มาด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองรีวิว นะครับ ด้านข้างกันนะครับ ด้านข้างก็จะมีตัว ถ่ายน้ำมันทิ้งนะครับ ถ่ายน้ำยาตรงนี้ลงมาเวลาเราจะถ่ายทิ้ง แล้วก็เปิดก๊อกตัวนี้ก็สามารถถ่ายได้เลย แล้วก็มีอุปกรณ์คือพัดลมระบายความร้อนนะครับ ที่อยู่ด้านข้างนะครับ และ power switch สวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวนี้อีกด้านหนึ่ง แล้วก็มีมือจับนะครับ โอเคดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ มีช่องระบายความร้อนแต่ไม่มีพัดลมนะพัดลมมีด้านเดียวนะครับ ได้ก็เป็นมือจับที่จับสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองมาเปิดตัวเครื่องให้ดูกันเลยนะครับ ตัวเครื่องให้ดูกันเลยด้านข้างก็เป็นสวิตช์นะครับ เปิดเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดเลย มีไฟแสดงสถานะนะครับ ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็คือนะครับเขาก็จะบอกเราก็อ่านนี่นะครับ temp นะครับคืออุณหภูมินะครับ อุณหภูมิตอนนี้เราจะตั้งไว้ที่ 50 องศานะครับ แต่ ด้านขวามือคือ 23 องศาคืออุณหภูมิณตอนนี้นะครับณ ในหม้อต้มตอนนี้นะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ตัวนี้ ปรับได้เยอะเลยนะครับ สามารถปรับได้ถึง 60 70 ถึง 80 องศานะครับ ตัวนี้ เรียบร้อย ตัวนี้เป็นด้านซ้ายมือคือตัวอุณหภูมินะครับ ส่วนด้านขวามือก็คือนะครับ ขวามือด้านขวามือคือ time นะครับ คือ time คือเวลาของที่เราจะ ต้มของที่เราจะต้มนะครับ ด้านขวามือตอนนี้คือ 5 นาทีเนาะ นะครับ 5 นาที ด้านซ้ายมือถ้าเราอยากจะลด เหลือ 4 นาทีก็ได้นะครับ โอเค เหลือ 3 นาที 2 นาทีก็ได้นะครับ แล้วแต่ ความชอบนะครับ โอเคนะครับ ปุ่มด้านล่างก็คือปุ่ม on off นะครับ on off แล้วก็ ถ้าเราเปิดปุ๊บ ไฟแสดงสถานะทำงานเครื่องเสียงดัง ด้านหนึ่ง ก็คือนะครับ คือปรับการสั่นของหม้อต้มนะครับ การสั่นผมจะลองให้ดูนะครับ กดปุ๊บ เร่ง โอเค ขึ้นอาจจะรบกวนหน่อยนะครับ สามารถปรับความแรง แรงและเบาได้นะครับ ตัวนี้โอเค และตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือบอกเขาบอกว่า do not นะครับ machine without นะครับห้ามเปิดเครื่องโดยเปล่าๆแบบนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเค แล้วก็ควรเติมระดับให้ได้ประมาณกึ่งกลางนะครับ ด้านในก็มีตะแกรงนะครับผมตะแกรง ผมจะลองหัวฉีดใส่ให้ดูเนาะหัวฉีดที่ยาวที่สุดก็น่าจะเป็น D4D กับ D-Max 1.9 นะครับตัวนี้ใส่ได้นะครับใส่ได้เลยนะครับ D4D อีกตัวหนึ่ง โอเคใส่ได้ทั้งหัวเลยนะครับเดี๋ยวใส่ได้เยอะมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ หม้อต้มอัลตราโซนิกตัวนี้นะครับเปิดตัวเล็กให้ดูอีกนิดนึงตัวเล็กตัวเล็กก็ถือว่าใหญ่นะครับตัวนี้เอาไว้ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ ตัวเล็กนะครับ ประมาณนี้ไม่มีอะไรละโอเคมีเครื่องมือดีนะครับมีใช้ไปกว่าครึ่งนะครับผม หม้อต้มอัลตราโซนิกคลีนเนอร์นะครับสามารถทำความสะอาดหัวฉีดนะครับให้กลับมาใสเหมือนใหม่เลยปิ๊งๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของแท้นะครับ Night YD C65 นะครับ มี PC AUTO TECH Thailand นะครับต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ติดตามชมและเลือกซื้อสินค้าของเราโดยมาตลอดนะครับขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆได้รวยกิจการรุ่งเรืองลูกค้าเยอะๆนะครับผมสวัสดีครับ